สวัสดีครับ PrePlay นะครับ PrePlay จะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว iPad Gen 11 CPU A16 รุ่นใหม่ล่าสุดตระกูล Gen Series ในปี 2025 ที่พีทำการสั่งซื้อมาเป็นสี blue กับตัวนี้สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มในปี 2025 ซึ่งพีทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 9,900 บาท จากราคาเต็มคือ 12,900 บาท ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์นะครับในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อหรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ บางครั้งราคาอาจจะเป็นว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อเป็นเครื่องศูนย์ Thai แน่นอน เพราะว่าพีก็กดซื้อมาจากลิงก์ผมที่พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้า มาดูว่าตัวนี้กล่องจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเป็นการสัมผัสครั้งแรกของพีกับเจ้าตัว iPad Gen 11 กับตัวสี blue นะครับนี่ซึ่งพีอยากได้ตัวนี้มาใช้งานกับสีนี้มาก เป็นสีที่พีชอบนะครับนี่ครับผม อันนี้คือดีไซน์ของตัวกล่องนะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามตามแบบของตัว iPad เลยครับ นี่ CPU ให้มา A16 คือแรงจริงครับ พร้อมกับหน้าจอให้มาเป็นหน้าจอ7นิ้ว ส่วนตัวนะ หน้าจอขนาดนี้พกในการพกพาถือว่าเหมาะสมมากครับ นี่ ผมอันนี้พีเขายังไม่ทำการแกะนะครับนี่ครับผมซึ่งอันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ซึ่งพีซื้อมาเป็นรุ่น base model ผมความจุ 128 กิกนะผมตัวนี้เขียนว่า iPad A16 รุ่น Wi-Fi นอกจะมีรุ่นใส่ซิมกับรุ่น Wi-Fi นะครับนี่ส่วนตัวมุมมองพีนะพีใช้รุ่น Wi-Fi ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างพี่ผมจะขอทำการแกะกล่องเลยนะครับนี่ทำการผมลอกนี้ออกปุ๊บออกมาผม นี่ครับรู้สึกตื่นเต้นมากในการแกะกล่องกับสี blue ครับเป็นสีที่พี่อยากสัมผัสตัวจริงมากเลยครับนี่ครับ นี่สำหรับอุปกรณ์ในกล่องผมตัว iPad ก็จะให้มาเป็นหัวชาร์จครับซึ่งหัวชาร์จตัวนี้สามารถ support ในการชาร์จเร็วคือ 20 วัตต์นะครับผมส่วนตัวพีใช้งานมาก็ถือว่ามีความเร็วความแรงในการชาร์จพอสมควรนะครับแล้วก็สามารถชาร์จของยี่ห้ออื่น Third Party ในการชาร์จได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าให้มาเพียงพอต่อการใช้งานผมพร้อมกับตัวนี้สายชาร์จให้มาดีมากครับเป็นสายชาร์จ Type C to C เป็นแบบถักนะครับผมตัวนี้แบบผ้าถือว่าให้เรามาดีไซน์ของสายก็ถือว่ามีความสวยงามพร้อมกับตัวนี้ผมอันนี้เป็นคู่มือในการใช้งานของ iPad นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับอันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับเรียบร้อยผมตัวนี้กล่องก็จะมาให้ผมในการอุปกรณ์ในกล่องนะครับมาดูว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรนะครับผมตัวนี้ สำหรับตัวเครื่องนะครับผมพีจะขอทำการดูตัวเครื่องเลยว่าตัวเครื่องดีไซน์ของสี blue จะมีความสวยงามมากน้อยเพียงไหนนะครับนี่ โหเป็นสีที่บอกเลยว่าพีรู้สึกว่าว้าวมากครับ สีมีความสวยงามมากครับผม จากเดิมพีเคยแกะกับสีเหลืองครับ โหสี blue อย่างสวยครับ คือเก็บ detail ของตัวด้านหลังทำสีออกมามุมมองพีนะ ถือว่าสมบูรณ์แบบมากครับสำหรับ iPad เนาะ 71 จะมีจำหน่ายอยู่ 4 สีนะครับ มีสี blue สีเงิน ชมพูเหลืองครับ ซึ่งพีชอบสีตัวนี้มาก เป็นสีฟ้าที่พีรู้สึกว่า เฮ้ย มันสวยจริงนะครับ นี่ พร้อมกับตัวเครื่องน้ำหนักมาก็ถือว่าเบานะครับตัวนี้ให้มา 477 กรัม กับความบาง 7 มิลลิเมตร ส่วนตัวนะก็ถือว่าเป็นความบางที่เหมาะสมมากครับ นี่ดีไซน์ครับ มีความสวยงามจริงครับ คือตัว body เนี่ย iPad 71 ทำออกมามีความแข็งแรง ถือว่า Apple เก็บ detail ในงานประกอบออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบมาก อันนี้ขอชื่นชมนะครับ นี่อย่างสวยผมบอกเลยว่าสวยงามมาก ด้านบนของตัวเครื่องจะมีปุ่ม power ตัวนี้เป็นปุ่ม Touch ID ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีปุ่มนี้ครับผมลดเสียงเพิ่มเสียงให้เราผมเรียบร้อยนะครับ นี่โหสี blue อย่างสวยอ่ะ เป็นสีที่มีความสวยงามจริงครับ จะเป็นสีฟ้าเข้มผมตัวนี้นะครับ นี่พีรู้สึกว่าว้าวมากกับสีนี้ อันนี้คือลำโพงนะครับผมในการดีไซน์นะ ก็ถือว่าเป็นลำโพงสเตอริโอคู่แบบแนวนอนนะครับ นี่พอร์ต Type C สามารถทำการเชื่อมต่อผ่านตัว HD หรือว่าเชื่อมต่อผ่านจอในการฉายขึ้นจอทีวีหรือว่าจอมอนิเตอร์ตัวนี้ก็สามารถทำการฉายขึ้นได้ผมผ่านพอร์ต Type C ถือว่าให้มา สุดจริงครับ นี่พี่ชอบดีไซน์มาก มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมกล้องเราผมให้มาเป็นกล้องหลังในการถ่ายที่ 12 ล้านผมตัวนี้สามารถถ่าย 4K 60 เฟรมได้ พร้อมกับตัวนี่ครับผมนี่ครับกล้องหน้าเป็นตัว Ultra Wide สามารถถ่ายสูงสุดคือตัวนี้ 12 ล้าน แล้วผมให้มาถือว่าเพียงพอมากนะครับนี่อันนี้คือดีไซน์ของเจ้าตัว iPad นะครับผม Gen 11 นะ ถือว่ามีความสวยงาม ซึ่งพีชอบมุมมองของหน้าจอมาก สัดส่วนของหน้าจอเหมาะสมมาก ถือว่า iPad ทำออกมาได้อย่าง perfect มาก ในการเปิดเครื่องเนาะ เราก็กดปุ่ม power ค้างไว้นะครับผมนี่ผมกดค้างไว้ก็จะมีโลโก้ของ Apple ขึ้นมาผม หลายคนกังวลว่าซื้อออนไลน์กลัวทำการตั้งค่าเป็น ซึ่งในการตั้งค่าถือว่าตั้งค่าได้อย่างง่ายได้เพราะว่า UI เป็นภาษา Thai นะครับ คือเร็วมากครับผมขนาดพีเพิ่งเปิดเครื่องมาครับ ตัวเครื่องก็จะขึ้นตัวนี้ครับผมหน้าจอบอกเลยว่า setup ง่ายดายมากครับ ขอชื่นชมตัว iPad เลยว่าทำ CPU A16 ตัวนี้ออกมาในการตั้งค่า ถือว่ามีความรวดเร็ว ซึ่งพีเคยสัมผัสมาแล้วนะ บอกเลยว่า CPU ตัวนี้แรงและเร็วจริงครับ พีก็ตั้งค่าเป็นตัวนี้ Thai นะครับ นี่ เดี๋ยวผมตั้งค่าสักครู่แล้วผมตัวนี้นะ เราก็ตั้งค่ารูปแบบของเราตามที่เราต้องตั้งค่าผมนี้ครับปานกลางก็ได้หรือว่าใหญ่ก็ได้ เดี๋ยวผมส่วนตัว P ตั้งเป็นค่า default นะครับ เริ่มต้นครับ เราก็ตั้งค่าโดยไม่ใช้อุปกรณ์อะไรอื่นผมเราก็เชื่อมต่อทำการ activate ตัวเครื่องผ่านตัว Wi-Fi เพราะว่าประกันจะเริ่มวันนี้นะครับ พอเราตั้งค่า Wi-Fi เสร็จผมตัว iPad ก็จะ activate ตัวเครื่องนะครับผมนี่ครับ ก็ใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะผมในการ activate นะครับ จากนั้นผมเราก็กดทำการถัดไปผมเลยนะครับ นี่เราตั้งค่าเป็นผู้ใหญ่เลยนะครับนี่ครับ สามารถตั้งค่าตัว Touch ID บริเวณที่ปุ่ม power ซึ่งพีก็ตั้งค่าเป็นภายหลังไว้ก่อนนะครับ นี่เราก็ไม่ใช้ผม ซึ่งในการ setup บอกเลยว่า setup ได้อย่างง่ายดายจริงครับ นี่ นี่ครับผมเราก็ต้องไม่ต้องถ่ายโอนข้อมูลอะไรครับผมเราก็ทำการกด connect ไปนะครับผมนี่ครับ นี่ผมตั้งค่าภายหลังนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าในการ connect ก็ถือว่าง่ายดายจริงนะครับ ผมสำหรับตัว iPad นี้ครับ คือง่ายมากครับ นี่ปึ๊บกดไปเรื่อยผมตัวนี้นะครับ หรือว่าเราจะแชร์ไม่แชร์เราก็กดได้นะครับ ตั้งค่าโหมดธีมมืดธีมสว่างผมนี่ครับ Connect เรียบร้อยครับผมตัวนี้นะครับ นี่เริ่มใช้ตัว iPad หน้าจอบอกเลยว่าสีสันมีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพีขอชื่นชมตัว iPad 71 มาก หน้าจอมีความสวยงามและสมบูรณ์แบบมาก มองไงก็หน้าจอ iPad ที่มีความสบายตาจริงครับ กับนี้สู้แสงคือ 500 นินนะครับ นี่หน้าจอผมตัวนี้นะ สีสันก็ถือว่ามีความสวยงาม ทัชกดคือดีมาก ขึ้นชื่อว่าเป็นตัว iPad ผมทำการเปิดเครื่องมาใหม่ ตัว CPU ก็ถือว่ามีความแรงเห็นไหมว่าใช้งานไหลลื่นเลยอ่ะ คิดดูว่า CPU มีความเร็วความแรงขนาดไหนนี่ครับผมในการกดในการทัชดู คือเร็วมากอันนี้พีขอชื่นชมใครต้องการ CPU ที่มีความเร็ว iPad ที่ใช้งานความเสถียรบอกเลยว่า iPad ตอบโจทย์แน่นอนครับ อันนี้พีไม่อวยนะ พูดตามตรงเลยว่าใช้งานคือดีจริงครับนี่ คือเอาตรงนะคือใช้งานได้อย่างง่ายดายจริงครับผมตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ ผมสามารถตั้งค่าได้ที่ฟังก์ชันของเรานะครับ นี่ดูว่าโทรศัพท์แท็บเล็ตของเราเป็นอย่างไรผมตัวนี้นะครับ เกี่ยวกับนะครับ แล้วก็รายการอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นอย่างไร แล้วก็พื้นที่ในการจัดเก็บ iPad เราเหลือเท่าไหร่ผมตัวนี้ ซึ่งพีทำการเปิดเครื่องมาใหม่ครับผม ความจุก็ใช้ไป 17 กิกนะครับ เหลือใช้ประมาณสัก 100 นะครับผมกิกก็ถือว่าโอเคประมาณนึงครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ ตั้งค่ากล้องเราผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆเราก็สามารถตั้งค่าได้เช่นพีทำการตั้งค่าเดี๋ยวผมปรับหน้าจอความสว่าง ก็สามารถทำการตั้งค่าได้นะครับ ผมตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะตั้งค่าเป็นตัว Touch ID ของเรา แล้วก็สามารถทำการตั้งค่าโดยการปลดล็อกได้เช่นกันนะครับ ผมตัวนี้ ซึ่งในการปลดล็อกก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย ผมเช่นพีทำการตั้งค่าแบบนี้นะครับ นี่ พี่ก็ทำการกดผมที่ตรงนี้ไว้นี่ครับ มันก็สแกนผมให้เราเลย ถือว่าง่ายมากครับผมจะสแกน แล้วมีความรวดเร็วในการสแกนจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมนะครับ พี่ก็ดำเนินการต่อผมในการสแกนนี่ครับ เร็วไหมอันนี้คือเร็วจริงครับสำเร็จครับผมตรงนี้เห็นไหมว่าเราก็สามารถตั้งค่ารหัสของเราได้นะครับ ผมหรือว่าตั้งค่าเป็น 4 หลักก็ตั้งค่าได้นะครับนี่ครับพอเราตั้งค่าเสร็จผมเราก็สามารถทำการปลดล็อกผมได้เลยครับผมตรงนี้ในการปลดล็อกบอกเลยว่ามีความรวดเร็วจริงครับนี่เห็นไหมว่าเสร็จแล้วซึ่ง iPad ทำออกมาในการสแกนลายนิ้วมือบริเวณที่ปุ่ม power ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มาก อันนี้พี่ขอชื่นชมในการตั้งค่าบันทึกตัววิดีโอนี่ครับผม 4K 60 เฟรมได้ สามารถปรับตัววิดีโอในการบันทึกได้อย่างเจ๋งจริง อันนี้ขอชื่นชมนะครับผมสำหรับตัว iPad ตั้งค่าตัวเส้นตารางก็ได้นะครับผมตัวนี้ให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอจริงครับนี่บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่พี่รู้สึกว่า iPad ทำออกมาได้อย่างลงตัวมากครับ อันนี้ขอชื่นชมนะครับ มาดูว่ากล้องเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่ขอชื่นชมกับตัวฟังก์ชันของกล้องเลย UI มันมีความน่าใช้งานมาก ซึ่งกล้องบอกเลยว่าคุณภาพสูสีกับตัว iPhone 13 มาก ซึ่งพี่ว้าวมากว่า iPad ทำกล้องหลังออกมาในการใช้งานในการถ่ายภาพนิ่ง ถือว่ามีคุณภาพจริงครับ แต่กล้องหน้าเป็นตัว Ultra Wide ให้มาคือสุดจริงครับ นี่ถ่ายง่ายๆ ผมตัวนี้กดชัตเตอร์ก็ง่ายนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ UI iPad ขึ้นชื่อในการกดชัตเตอร์ในการกดในการ touch ที่ง่ายนะครับ ทดสอบในการบันทึกตัววิดีโอ 4K 60 เฟรมกับตัว iPad 71 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 นะ นี่มาดูว่าในการบันทึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะ ดูผมดูเสียงนะครับ ให้ดูเสียงนี่ครับผมพี่ขอเปิดเสียงก่อนนี่ครับ
บันทึกตัววิดีโอ 4K 60 เฟรม กับตัว iPad Gen 11 นะครับ
เห็นไหมว่าเสียงไมค์ดูดเสียงดีมากครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7
ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ดูดเสียงไมโครโฟนก็ถือว่าโอเคมากครับ ภาพนิ่งสีสันมีความสวยงามจริง อันนี้ขอชื่นชมตัว iPad จริงๆเลยนะครับทำออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบมาก ซึ่งพีชอบตัวกล้องหน้าจริงครับ กับกล้องหน้าเลนส์ ultra wide ที่สามารถถ่ายได้เป็นมุมกว้างมากครับ นี่บอกเลยว่าสุดมากในการถ่ายนะครับดูครับว่าในการถ่ายเลนส์ ultra wide ถือว่าทำออกมาสุดมาก แล้วก็มีฟังก์ชันในการใช้ตัว Center Stage นะผมกล้องจะตามเราเวลาวิดีโอคอลเนาะถือว่าตัว iPad ตัวนี้ให้มา Perfect มากครับ สามารถทำการอัปเดตเป็นตัว iPad OS ได้นะผม Apple จะปล่อยให้อัปเดตในปีนี้แหละ ถือว่าตัวนี้เป็น iPad ที่จบครบจริง แล้วก็สามารถใช้งานในการแบ่งหน้าจอตัวนี้ก็สามารถทำการใช้งานได้เช่นพีทำการผมย่อขยายหน้าต่างได้ ตัวนี้ก็สามารถใช้ฟังก์ชันได้ ถือว่าให้เรามาเพียงพอมากต่อการใช้งานนะครับ เช่นพีทำการใช้งานกับแอปตัวเดี๋ยวผมนาฬิกาอย่างเงี้ยพีก็ทำการเลื่อนไปเลื่อนมาผม ตัวนี้ก็ถือว่าตอบสนองได้ดีพอสมควรนะผมในการใช้งาน มาดูว่าตัวนี้ในการ support กับปากกาเป็นยังไงซึ่งอันนี้ผมพีซื้อปากกามากับราคาประมาณ 300-400 ปากกาใช้งานได้อย่างง่ายดายจริงครับนี่ครับซึ่งสามารถทำการใช้งานบางทีเนี่ยคนถามมาเยอะมากว่าพี่ใช้ปากกาของ Apple Pencil ไหมซึ่งพี่ก็ใช้แต่พี่รู้สึกว่าปากการาคา 300-400 ตัวเนี้ใช้งานดีมากเลยจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่ตะกร้าสินค้าหรือว่าตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนะครับนี่เห็นไหมว่าคือสามารถทำการ touch ในการกดง่ายดายมาก สามารถวางนิ้วมือผมเวลาเราขีดเขียนตัวนี้ก็สามารถทำการวางแล้วหัวปากกาถือว่าดีไซน์ออกมาในการใช้งาน iPad ถือว่า work มากครับใครมองหาปากกาที่มีคุณภาพพี่ผมใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่า work มากครับใช้งานดีจริงนะเอาตรงนะงบ rate ราคา 300-400 ใช้ขีดเขียนในการปรับแต่งรูปภาพในการวาดรูปก็ถือว่าคุ้มจริงครับอันนี้ confirm จาก PrePlay ครับอันนี้ไม่อวยนะพูดตรงเลยว่าหลายคนสงสัยว่าราคา rate 300-400 ใช้งานได้จริงไหมซึ่งพี่ก็ใช้งานมาก็ถือว่าโอเคมากครับมาดูว่าลำโพงเป็นอย่างไรบ้างในการฟังเพลงนะครับ มาดูว่าในการเปิดลำโพงสูงสุดเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard.
บอกเลยว่าลำโพงของเจ้าตัว iPad 71 เป็นลำโพงที่มีคุณภาพมากครับ เสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มมาก ซึ่งพี่ทำการใช้งานตัวนี้มาเรื่องเสียงตัว iPad 71 ทำออกมาสูสีกับตัว iPad Air M3 มากครับ ขอชื่นชมเลยว่าลำโพงคือเสียงดีจริงตัวนี้นะครับสำหรับในการ support หน้าจอตัวนี้สามารถเปิดสูงสุดคือ 4K 60 เฟรมครับ สีสันบอกเลยว่า iPad ทำออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบมากครับ ซึ่งพี่ชอบสีสันในการรับชมตัว iPad มาก เป็นจอที่มีคุณภาพดูง่ายสบายตาจริงนะครับผมตัวนี้นะ นี่สีสันบอกเลยว่าสวยงามจริงครับ confirm จากพีเลยว่าใครมองหาตัวแท็บเล็ตที่หน้าจอดูสบายสีสันไม่ได้จัดจ้านมากผมตัวนี้ iPad ตอบโจทย์มาก คือดูหนังฟังเพลงทั้งวันบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ได้เหนื่อยล้าสายตานะครับ ถือว่าทำออกมาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมอีกครั้งในเรื่องจอนะครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมาถือว่าเพียงพอมากเลยนะครับ นี่ อย่างสวยอ่ะ เอาตรงคือดูดีมากผมกับตัวนี้ครับผมนี่ สวยครับผมเรื่องจอนะครับสำหรับการเล่นเกมเนาะของเจ้าตัว CPU A16 กับ iPad 11 ซึ่งพีเคยสัมผัสมาแล้ว บอกเลยว่าตัวนี้เล่นเกม ROV ปรับ 60 เฟรม โคตรลื่น จัดการความร้อนดี จัดการแบตดี มีความ smooth ในการกดในการ touch ครับ เกม Genshin Impact ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงตัวนี้ครับผมเกมตัว PUBG Mobile ปรับสูงสุดแล้วเปิด gyro บอกเลยว่าโคตรดีตัวนี้หลังจากพี่ใช้มาเล่นเกมสบายห่วงปรับทุกเกมสูงสุดถือว่าสบายมาก เกินคุ้มนะกับงบ 9900 บาท ซึ่งราคาเต็มคือ 12,900 บาท ตอนนี้โปรโมชั่นคือเยอะจริงผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ที่ตะกร้าสินค้าหรือใต้คลิปนี้ให้นะครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆนะครับผมสำหรับนี้ขอบคุณอีกครั้งครับ